ก็มีความคิดเหมือนกันนะฮะว่าก็อยากจะให้ ระบบการศึกษาไทยเนี่ยหลุดออกไปจากกรอบคิดเดิมๆนะในเรื่องของการ ผลิตซ้ำ ในแง่ที่ว่าผลิตซ้ำในเชิงที่ว่าให้ให้นักเรียนเนี่ย ท่องจำจดจำแล้วก็เชื่อฟัง สิ่งที่ถูกสอนในชั้นเรียนนะครับโดยไม่มีการตั้งคำถามโดยไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะฮะตำราบอกยังไงก็เชื่อไปอย่างนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่าเรา เราก็น่าจะถึงจุดที่ทำยังไงนะถึงจะจะหลุดพ้นออกไปจากกรอบนั้นได้นะครับ
ร่วมปันกันโดย โครงการสานรักจาก เอ ไอ เอส
ผมสุธี คุณาวิชยานนท์ครับ ชื่อนิทรรศการนะฮะ The Classroom นะชื่อภาษาอังกฤษแต่ชื่อภาษาไทย ก็ต่างกันออกไปว่าเป็นภาระแห่งการร่ำเรียนนะฮะผลงานผมที่มาร่วมแสดงคราวนี้ก็มีอยู่สอง สองชุดนะฮะชุดหนึ่งคือภาระของคนขาวอีกชุดหนึ่งคือภาระของศิลปินไทย ก็เลยนำเอาไอ้คำคำคำว่าภาระเนี่ยมา มาเล่นกับชื่อนิทรรศการ ที่มาเลยที่ จุดเริ่มต้นที่ผมทำงานชุดเกี่ยวกับห้องเรียนประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นโต๊ะเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็มีแกะสลักเอาไว้บนหน้าโต๊ะคนดูก็สามารถมา มารับบิ้งมาพิมพ์ด้วยด้วยตนเองนะฮะในความคิดก็คือว่าการที่คนดูเนี่ยสามารถผลิตตำรา ประวัติศาสตร์ได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ผมก็มักจะเลือกประวัติศาสตร์ในส่วนที่ครูไม่ได้สอนในห้องเรียนนะครับหรือว่าประวัติศาสตร์ในส่วนที่คนไทยลืมเลือนไปแล้วนะฮะหรือไม่ก็ถ้าจำได้ก็จำจำแบบบิดเบี้ยวไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่จุดเริ่มต้นจากตอนนั้นนะฮะชุดนั้นห้องเรียนประวัติศาสตร์ถนนราชดำเนิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็คือผมเห็นว่า คนไทยนะฮะ รู้สึกว่าลืมง่ายแล้วก็ไม่ค่อยสนใจประวัติศาสตร์ มักจะลืมหรือไม่ก็จำแบบบิดเบี้ยวก็เลยเกิดเป็นงานชุดนั้นขึ้นมาที่ว่าอยากให้คนจดจำประวัติศาสตร์นะโดยเฉพาะในประวัติศาสตร์ในส่วนที่ลืมไปแล้วหรือว่าไม่รู้นะฮะหรือไม่ก็รู้แบบผิดเพี้ยน นะครับก็อยากจะตอกย้ำให้เขาจดจำในส่วนที่บางคนอาจจะอยากจะให้ลืม นะก็เลยเกิดเป็นผลงานชุดชุดนี้ขึ้นมานะชุดที่ที่ว่าคนดูสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับ จากชุดนั้นก็ <coughs> เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็มาเป็นชุดภาระของคนขาวก็เป็นประวัติศาสตร์อีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยุโรปในช่วงศตวรรษที่สิบเก้า ไอชุดภาระคนขาวเนี่ยผมก็ทำอยู่สอง สองชุดนะฮะชุดแรกก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วชุดที่สองก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็คือชุดที่เอามาแสดงในนิทรรศการในครั้งนี้ครับเสร็จแล้วนะฮะผมก็ทำงานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะชื่อว่าภาระของศิลปินไทยเหมือนกับเป็นสองชุดที่คู่กันสำหรับนิทรรศการนิทรรศการนี้โดยเฉพาะ พูดถึงเรื่องการผลิตซ้ำ reproduction เนี่ยผมว่าทุกชีวิตของเราในทุกวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นอยู่แล้ว แม้แต่การศึกษาเองก็ เราก็เรียนจาก ไอ้สื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าสื่อผลิตซ้ำทั้งหลายเหมือนกันนะครับ ผมพอดีผมก็มีอาชีพเป็น ครูสอนประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็พูดในชั้นเรียนอยู่เรื่อยๆนะว่าผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเรียนกันเนี่ยนะในชั้นเรียนเนี่ยเราก็เรียนจาก reproduction ทั้งนั้นอ่ะ ก็กลับไปตรงไอเดียหลักนะฮะว่าเราคิดว่าอันดับแรกคืออยากให้คนลองสำรวจนะฮะสิ่งที่ตัวเองเคยรู้นะครับหรือว่าสิ่งที่ตัวเองไม่รู้หรือสิ่งที่ตัวเองรู้แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเพี้ยนหรือเปล่าทำนองนั้นในเรื่องของประวัติศาสตร์นะฮะก็เหมือนกับ กระตุ้นให้เกิดการค้นหาคำตอบใหม่ๆนะฮะกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถาม ในในลักษณะแบบนี้นะครับ